OHoKids
ไป let's go let's go let's go ตอนนี้เราอยู่บนรถนะครับ กับเกม A dusty trip ตะลุยขี้ฝุ่น ไป นี่เรามีคนขับ เรามีประกอบรถเรียบร้อย แล้วก็มีโชเฟอร์ส่วนตัว ข้างหน้ามีบ้าน เดี๋ยวเราจะแวะเข้าไปดูชิ้นส่วนกัน ว่าจะมีอะไรให้เราเอามาอัปเกรดรถบ้าง โอ้โห บนถนนก็ไม่ขับ โอ้ เอา ดิฟ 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 โอ้ย มือ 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 โอ้ย ปืน ปืน จะยิงตัวเองแล้ว โอ้ย อะไรเนี่ย เอา ยิงคนขับได้ไหมเนี่ย ขับรถ ดู อุ้ย ซอมบี้
จาก7วิกลายเป็นหลายวิเลยอ่ะ
ยิง ยิง โอ้ย ดูมือ มือ
พ่อจ๋า
ฮะ
เดี๋ยวหนูเล่ามันเองพ่อจ๋า
โอ้ย ทำไมมันยิงไม่ได้อะดูปืน อ๋อ ยิง
ยิงยิงยิง
ปืนหมดแล้วไม่มีลูก
เดี๋ยวพ่อจ๋าวิ่งไปอย่างนั้นก่อน
เรามาดูสิ โอ้โดดขึ้นรถได้ด้วยเหรอ ไปแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ว โอ้ยมันมาแล้ว ไปแล้ว มีอาวุธอะไรตีบ้างได้บ้างเนี่ย อ้าว ขโมยไปได้เลยเนี่ย เขายืนอยู่เฉยๆแล้วเขาไม่เดินแล้วอะกระสุนนะ อันนั้นกล่องกระสุนเหรอ ใช่ไหม มีกระสุนไหม เอาเขาตามเราไปแล้วนั่น
ซอมบี้มันขึ้นมา
ใช่ใช่ใช่
เว้ยจะถึงน้องหมาใช่ไหมเนี่ย
ใช่ไม่มีกระสุนน่ะ
แล้วพ่อจ๋าก็รีบล่อมันออกมา
เดี๋ยวสิ
เฮ้ยของขวัญ
มีอะไรให้เก็บบ้างอ่ะ นี่ไง ตีได้ไหม ตีไม่ได้ ไม่มีอาวุธเลยเหรอ แล้วเราจะสู้ยังไงถ้าเราไม่มีอาวุธ ฮะ แล้วเราจะสู้ยังไงอะถ้าเราไม่มีอาวุธเนี่ย
วิ่งไปที่อื่นเดี๋ยวล่อมันไปก่อน
เราจะล่อมันไปไหนอ่ะ
เข้า
อ้าว อ้าว ปืนหล่นไปแล้ว ไม่มีกระสุนให้ซื้ออีก ไปไปไป ผิดทางแล้วโชเฟอร์ เลี้ยวซ้ายก่อนเร็ว ขึ้นถนน ขึ้นถนน เออ ตรงไปทางนู้นเลย เออ ใช่ใช่ใช่ ตรงไปเลย ตรงไปเลย
เดี๋ยวเราเจอร้านเดี๋ยวนะพ่อจ๋าถ้าเราเจอซอม ที่เราฆ่ามันได้ก็คงมีขายได้35
ก็ต้องขับรถชนเมื่อกี้เนี้ย
ทำไมเวอร์มันดูเยอะจังเลย
พ่อเติมไปเต็มถังอะ ต้องเติมหลายๆรอบ
ดูสิมันเยอะกว่าปกติ
เออ ก็เติมไปจนเต็มเมื่อกี้นี้ไง ไปไปร้านข้างหน้าเป็นร้านอะไรอ่ะ เปิดไฟด้วย ร้านข้างหน้าคือร้านอะไรอ่ะ บ้านบ้านบ้านอ่ะเลี้ยวไปดูซิมีของอะไรให้เก็บเปล่า โอ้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 ปืนปืนปืนโอ้ ยังไงเนี่ย เอาลงแล้ว โอ้ยประตูหนีบมือ ประตูหนีบมือ อ๋อ เอ้ยปืนหลุด มีไหมมี ซอมบี้เดินได้ไหม
ว้า
เฮ้ยตัวระเบิดถอยเร็วถอยถอย
แล้วก็
เย่
ตัวเอง
เรียบร้อย
ตัวเอง
เก็บของได้สบายใจ อ๋อ นี่ไงอาวุธ
เฮ้ย เดี๋ยวตัวเองแทงเข้าให้
ไม่ใช่
อู้มีทองด้วย
โอ้ครับ เก็บครับไปไว้ซื้อของ
อันนี้เราเก็บไว้ได้เนี่ยไม้เนี่ยมันฆ่าได้
กินกล้วยก่อนกินกล้วย นี่ไงซอมบี้เอาไปเก็บเอาไปขายได้ไหม
ขายได้ซอมบี้แปลกมากมันขายได้
โอ้นี่อะไรอ่ะ ไปแปะรถได้ปะ อันนี้อะไรอ่ะ ทอฟฟี่เหรอ ลูกอม
เรา
กินได้ไหม
ได้
อ๋อ อันนี้อะไรอ่ะ เอาไม่เก็บแคปแล้ว
กินก่อน
ขวดทำอะไรได้บ้าง
ขวดทำอะไรไม่ได้
ปกเป๊กปกเป๊ก ไม่ได้เลยเหรอ โอ้ยแก๊สพิษแก๊สพิษโดนพิษ มีหม้อน้ำด้วย เรา ตัวเขียวเลยเนี่ย อ๋อ
หนูก็ตัวเสียใช่ไหม
ใส่หม้อน้ำด้วยปะคนละรุ่นอีก ไม่ได้แล้ว
เจอทอง
เอาหม้อน้ำไปขายหม้อน้ำไปขาย ใส่ท้ายรถไว้ ทำไมตัวเขียวอย่างนั้นน่ะ
ก็หนูไปโดนแก๊สพิษมา
อ้าว ตัวเขียวทั้งคู่เลยทีนี้
ก็ตลกสิ
อันนี้อะไรอ่ะ Racing Oil น้ำมันเครื่องเหรอ อุ้ยสร้อยสร้อย เอาสร้อยไปขายสร้อยไปขาย
ขายได้1 บาท
สร้อยเนี่ยนะ
พอรับแต่ซอมบี้50 บาทจะ 35 บาท
โอ้โห แล้วซอมบี้มันเก็บไม่ได้อะสิ
ไม่ได้ก็
เก็บยังไงล่ะซอมบี้อ่ะ
ไม่รู้นะ แต่ว่าอาวุธที่อยู่ข้างบน
อ่ะฮะ
เนี่ยข้างบนคืออาวุธ ถูกไหม พอนั่งรถมัน
มีลูกโบลิ่งด้วย
มายังเนี่ย
เดี๋ยวแป๊บสิโอ้นี่โล่แดงเอาไว้ทำอะไร
จาก
ขายได้ไหม
ขายไม่น่าขายได้
ลองดูต้องพกไป
น้ำมันโอเคขอบ
เปิดยังไงอะ
น้ำมันดีจะตาย
เปิดไม่ได้อะ
ของเราเป็น
ท้ายเต็มเหรอ ทำไมเปิดไม่ได้แล้วอะ
อ๋อเป็นแก๊สอันนี้เป็นน้ำมันผสมกันได้
เอา วางไว้บนรถ
ใช่
มันจะไม่หล่นใช่ไหมวางไว้บนหลังคา
ไม่หล่นหรอกหนูเชื่อมไว้อยู่
มีเชื่อมด้วยเหรอเชื่อมยังไงอะ
ก็กดแซด
อ๋อเหมือนเดดเรียวเลยเหรอ โอเค อันนี้เต็มแล้วเต็มแน่ๆ ไป
แม่หนูหายแล้ว
เชื่อมไปให้หมด
หนังสือหายออกมาก็หายแล้ว พ่อจ๋าไปนั่งรถไป
เดี๋ยวสิเอาถังพิษไปด้วย
เอ้าแต่มันทำอะไรจะไม่ได้
เอาไปขายไง
นี่ค่ะพ่อจ๋ามานั่งรถมา
ทำไมอ่ะ
นั่งลองนั่งดู
เปิดประตูยังไงอ่ะ
แม่มันเข้าทางหนู
นี่ เอานั่งแล้ว
ออก ก็ออก
ออกทำไมอ่ะ
พ่อจ๋ายังเห็นสีฟองๆอยู่กับตัวเองอยู่เลยใช่ไหม
ใช่
แต่ของหนูไม่เป็นแล้ว
เออไม่เป็นไรไปเลย ไปอยู่ใกล้กับสารเคมี ติดพิษเลย สะ ไปไปไป ขึ้นถนนไปเลย Let's go let's go โอ้ยเลือดลดเลือดลดโอ้ยจอดก่อนจอดก่อน <laughs> โอ้ยตุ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 ย ตุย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  เอ้ยหนีหนี ทำไงให้พิษมันหายแล้วเนี่ย แล้วทำไมอยู่บนรถแล้วเลือดมันลดอ่ะ
แต่อยู่ตรงกระเบื้องมันไม่ลดใช่ไหมล่ะ
ใช่ห้ามขึ้นรถเหรอถ้าติดพิษ ทำไงล่ะทีนี้ ต้องวิ่งเหรอ วิ่ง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 
มันก็เริ่มจางลงแล้วนะฟองสบู่ที่อยู่ตามตัวพ่อ
ไปขึ้นรถ
ทิ้งแต่มันหายไม่ได้ มันก็เป็นทำไม
อ่ะปิดประตูแล้ว
มานั่งเข้ามา
ไม่เห็นหายเลยตัวยังเขียวทั้งคู่อยู่เลยเนี่ย
แต่ว่าของหนูมันไม่มีฟองขึ้นกับตัวเองแล้ว
เอาเหรออ่ะไป ไปสิไปสิ
แล้วก็เข้าไป
โอเคเลือดไม่ลดละไปได้ let's go เอาเลือดลดอีกแล้วเลือดลดอีกแล้ว <laughs> แล้วทำไมเลือดมันลดอ่ะ
วิ่งไปเองไป
แล้วทำไมเลือดมันลดอ่ะ อย่าขับเร็วสิ ขับเร็วเลือดมันลด เออค่อยๆขับเห็นป่ะค่อยๆขับเลือดไม่ลด
มันเกิน40แล้วกัน40เรื่องรถไหม
ไม่ลด เฮ้ยลดแล้วลดแล้วลดแล้ว
เร็วไปว่า ทำไมอ่ะ
ไม่รู้ หัวจะปวดอะเก๋ ค่อยๆไปค่อยๆไป ทำไงล่ะทีนี้เนี่ย
หาร้านลุงเลน
ไปเร็วไปเร็ว เอาขับไปเลยขับไปเลย เหยียบเลยเหยียบเลย
ที่เดียวนั่น
โอ้เลื่อนรถอีกแล้วเลื่อนรถเลื่อนรถทำไมถึงเลื่อนรถนะไม่เข้าใจ ตุยแน่ๆเออเรียบร้อย ตัวเขียว
เอาเข้าใหม่ไหม
ไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวกดเกิดฟรีได้หนึ่งรอบ
อ๋อหนูก็รอ จากเขา
เอามากันแล้วกันแล้วไม่ติดพิษแล้ว
เป็นด้วย
โอ้เราจะติดพิษจากหนูไหมเนี่ย ไม่น่ารอด ไป
ไม่ติด
นี่ ประตูแล้วไปได้ let's go
เป็นรถนะ
ไปเถอะไปเถอะ
เขาบอกว่าคนขับหรือเปล่า
นั่นน่ะสิ
แต่ พอหนูดูตัวไม่เกี่ยว
โอ้ทำไมเลือดลดนะ อ้าวทำไมเลือดถึงลดอ่ะ ดูดิเนี่ย จอดที่จอดสิ อ้าวทำไมเลือดลดอ่ะ อ๋อ หอก ใครเอาหอกวางไว้ข้างบน แน่ๆเลย ทิ้งไป หอกมาทิ่ม โอ้
แต่ของมันสู้กับมันนี้ได้นะ
โห เอา ก็
ไปข้างหลังไป
เอาไว้ข้างหลังดิหูหอกทิ่ม
ไม่
ก็มันทิ่มมาทางคนซ้อนอ่ะ คนนั่งอ่ะ
คนนั่งค่ะ
ก็ว่าอยู่โอ้โห ทำไมเลือดลดอ๋อเห็นไหมเลือดไม่ลดแล้ว โอ้เป็นเพราะหอกนี่เอง
จอดมา
เอาจอไปใกล้ๆหน่อยดิ
ท่าน
ฮะ
เดี๋ยวเราต้องเตรียมของพ่อเดินไปก่อน
อ๋อ โอ้รถสายรถสาย
โอ้ย
นะถือโล่ นี่หันโล่ก่อน นี่หันโล่มาไป
ได้ สู้กัน ว่าให้ออกไปชีวิตยุ่งค่ะ
โอ้โหไม่ตัวใหญ่จังอะ เอ้าแล้วยังไงอะทีนี้จะสู้ยังไงอะ สู้ยังไงอะ เลือดเขาไม่เห็นลดเลยอะ อ้าว แล้วเป็นอะไรตุยอะ
ตัวเขียวจริงๆด้วย
กันอยู่กันอยู่ กันอยู่ เฮ้ยกันไว้กันไว้ <laughs> อะไร
กันได้ไหม
นี่ไงกันอยู่ เอาวะ
กันได้
อ๋อทะลุมือเข้ามา อย่านะ เรามีโล่นะ
เข้ารถ
อะไรเนี่ย สภาพศพ ตัวเขียวจะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ไปแล้ว
แต่